สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง RBS สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากเทคโนโลยีของ Saab และ ดี ยู Defense ประเทศสวีเดนโดยรุ่นนี้ได้ถูกออกแบบให้มีความสามารถที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านพิสัยทำการระบบนำวิถีและการปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่กองทัพเรือหลายประเทศให้ความสนใจอย่างสูงในยุคปัจจุบัน RBS สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาแนวคิดหลักของระบบขีปนาวุธต่อต้านเรือที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งบนทะเลและบนบก โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและระบบนำทางที่มีความแม่นยำสูง ตัวขีปนาวุธมีโครงสร้างที่ทันสมัยขึ้น วัสดุที่ใช้ถูกออกแบบมาเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทานต่อแรงดันและความร้อนสูงในระหว่างการบินตัวลำขีปนาวุธมีความยาวประมาณ สี่จุดสี่ห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางราว ศูนย์จุดห้า เมตร และน้ำหนักรวมกว่า แปดร้อย กิโลกรัม RBS สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น สามารถเพิ่มความเร็วได้ถึงแมค ศูนย์จุดเก้า ซึ่งเป็นระดับความเร็วที่เหมาะสมต่อการรักษาการล่องหนจากเรดาร์ศัตรู ขีปนาวุธสามารถโจมตีได้ในระยะไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร ต่อการยิงหนึ่งครั้งและในรุ่นพิเศษที่ออกแบบสำหรับเรือรบขนาดใหญ่สามารถขยายพิสัยได้ถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ระบบนำวิถีของ RBS สิบห้า สองพันยี่สิบหก เป็นจุดเด่นที่ทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับความสนใจมากที่สุด โดยใช้ระบบนำทางแบบ Inertial Navigation System ไอ เอ็น เอส ควบคู่กับ จี พี เอส และระบบเรดาร์อัตโนมัติในขั้นตอนสุดท้ายขององค์การโจมตีหรือที่เรียกว่า Active Radar Homing ทำให้มันสามารถติดตามและล็อกเป้าหมายได้แม้ในสภาวะที่มีสัญญาณรบกวนหรือการป้องกันทางอิเล็กทรอนิกส์จากฝ่ายตรงข้าม หนึ่งในความสามารถพิเศษคือการบินระดับต่ำใกล้ผิวน้ำ Sea Skimming Flight ที่ความสูงเพียงไม่กี่เมตรซึ่งช่วยให้ศัตรูตรวจจับได้ยากและเพิ่มโอกาสในการโจมตีเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในระหว่างการบินขีปนาวุธสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้อย่างยืดหยุ่นตามข้อมูลที่ได้รับจากศูนย์ควบคุมเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ระบบควบคุมและโปรแกรมการยิงของ RBS สิบห้า สองพันยี่สิบหก มีความทันสมัยมากขึ้นสามารถติดตั้งและใช้งานได้ทั้งบนเรือรบ เครื่องบินและรถยิงภาคพื้นดินโดยระบบยิงแบบภาคพื้นจะใช้ตู้ปล่อยแนวตั้งที่สามารถยิงได้หลายลูกพร้อมกัน เพื่อโจมตีเป้าหมายหอลายจุดในเวลาเดียวกัน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายอย่างครอบคลุม ในส่วนของหัวรบ Warhead RBS สิบห้า ใช้หัวรบเจาะเกราะชนิดหนักแบบ High Explosive Blast and Penetration น้ำหนักราว สองร้อย กิโลกรัมออกแบบมาเพื่อทะลุผ่านโครงสร้างของเรือรบหรือสิ่งปลูกสร้างก่อนระเบิดภายใน เพิ่มอัตราการทำลายให้สูงสุดตัวหัวรบถูกออกแบบให้สามารถปรับโหมดระเบิดได้ตามลักษณะเป้าหมาย เช่นระเบิดเมื่อชนหรือหน่วงเวลาเพื่อให้ทะลุเป้าหมายก่อนจุดระเบิด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของขีปนาวุธถูกอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทั้งระบบตรวจจับการสื่อสารและการประมวลผลข้อมูลทำให้สามารถตอบสนองต่อคำสั่งได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบ อี ซี ซี เอ็ม Electronic Counter Countermeasure ซึ่งช่วยป้องกันการถูกรบกวนทางสัญญาณเรดาร์หรือสัญญาณ จี พี เอส จากฝ่ายตรงข้าม RBS สิบห้า สองพันยี่สิบหก ยังได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบเครือข่ายข้อมูลยุทธวิธี Tactical Data Link เช่น Link สิบหก ซึ่งช่วยให้สามารถสื่อสารและรับข้อมูลจากเรือรบหรือเครื่องบินลาดตระเวนได้โดยตรง ทำให้ผู้ยิงสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ทันที หรือแม้แต่ให้ขีปนาวุธทำการโจมตีจากข้อมูลที่ได้รับภายหลังการยิง ในแง่ของสมรรถนะการปฏิบัติการจริง RBS สิบห้า ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นขีปนาวุธที่มีความน่าเชื่อถือสูงมาก สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลลึกลมแรงหรือฝนตกหนักโดยมีระบบรักษาเสถียรภาพที่ช่วยควบคุมทิศทางการบินให้อยู่ในระดับคงที่ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติที่ช่วยวิเคราะห์สถานะของขีปนาวุธก่อนการยิง เพื่อให้มั่นใจว่าการยิงทุกครั้งมีความแม่นยำสูงสุด RBS สิบห้า รุ่นล่าสุดยังได้รับการติดตั้งระบบ Auto Hold ซึ่งในที่นี้หมายถึงฟังก์ชันรักษาสถานะการเตรียมพร้อมก่อนยิงโดยอัตโนมัติ ช่วยล็อกค่าพารามิเตอร์ของขีปนาวุธ เช่นมุมการยิงระยะและเส้นทางนำวิถีให้อยู่ในระดับพร้อมใช้งานแม้มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งหรือหยุดพักระหว่างการเตรียมการ ระบบนี้ช่วยลดเวลาในการยิงซ้ำเพิ่มความคล่องตัวในการรบและลดความผิดพลาดจากมนุษย์ได้อย่างมาก ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้งาน โดยมีระบบควบคุมความร้อนและแรงดันในตัวปล่อยเพื่อป้องกันการระเบิดก่อนเวลา ระบบการตรวจสอบอัตโนมัติจะทำงานทุกครั้งก่อนเริ่มภารกิจเพื่อยืนยันว่าทุกส่วนของขีปนาวุธพร้อมสำหรับการปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังมีระบบหยุดการยิงฉุกเฉิน Emergency Abort System ที่สามารถยกเลิกคำสั่งยิงได้ในเสี้ยววินาที หากมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งจากศูนย์ควบคุม ในด้านของการตลาดและการใช้งานจริง RBS สิบห้า รุ่น สองพันยี่สิบหก ได้รับการสั่งซื้อจากหลายประเทศในยุโรปและเอเชีย รวมถึงประเทศที่ใช้รุ่นก่อนหน้าอย่างเยอรมนี โครเอเชีย ฟินแลนด์ โปแลนด์ และไทย ซึ่งมีแผนจะอัปเกรดระบบยิงของเรือฟริเกตและเรือตรวจการติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันและโจมตีทางทะเล ซาบได้ประกาศว่าการผลิต RBS สิบห้า สองพันยี่สิบหก จะเริ่มในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า และจะเริ่มส่งมอบล็อตแรกในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก โดยแต่ละประเทศที่สั่งซื้อจะได้รับการปรับแต่งระบบให้เข้ากับอุปกรณ์และเรือรบของตนเอง เช่นระบบเชื่อมต่อข้อมูลการควบคุมจากเรดาร์เรือหรือการติดตั้งในเครื่องบินรบที่สามารถปล่อยขีปนาวุธจากอากาศ RBS สิบห้า รุ่นนี้ยังคงเน้นแนวคิด ยิงแล้วลืม หรือ Fire and Forget ซึ่งหมายความว่าหลังจากปล่อยขีปนาวุธออกไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องควบคุมหรือปรับทิศทางอีกต่อไป ระบบนำทางอัจฉริยะจะทำงานโดยอัตโนมัติจนถึงขั้นตอนสุดท้ายขององค์การโจมตี เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ยิงและลดความเสี่ยงจากการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้าม สิ่งที่ทำให้ RBS สิบห้า สองพันยี่สิบหก โดดเด่นเหนือคู่แข่งอย่างฮาพูนหรือ Exocet คือความยืดหยุ่นในการใช้งานความสามารถในการปรับพิสัยการยิง และระบบนำทางที่อัปเดตได้ทำให้เหมาะกับสถานการณ์รบยุคใหม่ที่ต้องอาศัยข้อมูลแบบเรียลไทม์และความแม่นยำสูงสุด เมื่อมองในภาพรวม RBS สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นขีปนาวุธที่ตอบโจทย์ทางด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและความคุ้มค่าในการใช้งานโดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทะเลให้ทันสมัยและมีศักยภาพเทียบเท่ามหาอำนาจทางทหาร ถือเป็นระบบอาวุธที่สามารถป้องกันภัยคุกคามจากทั้งเรือรบและเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างครบวงจร และนี่คือทั้งหมดขององค์การแนะนำขีปนาวุธ RBS สิบห้า รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในวงการทหารทั่วโลก หากเพื่อนๆชื่นชอบข้อมูลด้านเทคโนโลยีอาวุธและยานยนต์แห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาด